ATR คืออะไรนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร วันนี้เราลองมาดูกันครับ สวัสดีครับสำหรับ Tip and Trick ในวันนี้นะครับ ต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ มีคนสงสัยว่าแล้วไอ้ ATR เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มีวิธีการดูอย่างไรใส่ค่าอย่างไรนะครับ ATR ย่อมาจาก Average True Range นะครับ ก็คือเป็น indicator นะครับที่อยู่ในประเภท Oscillator คือดูความผันผวนนะครับ ดูโมเมนตัมนะฮะส่วนใหญ่นะครับจะเอาไว้ใช้ในการหาค่าความผันผวนหรือการเคลื่อนที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับของสินค้าต่างๆ โดยเทียบเป็นระยะเวลา เช่น อาจจะหาเป็นว่าการเคลื่อนที่ต่อวันกี่ pip นะครับ ต่ออาทิตย์กี่ pip ต่อเดือนกี่ pip นะครับ หรือจะเป็นต่อ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ได้ทุก time frame เลยที่เราอยากต้องการหาค่าเฉลี่ยความผันผวนของเขา โดยวิธีการใส่ค่านะครับ ซึ่งตัว ATR นะครับหรือเครื่องมือตัวนี้นะครับ มันอยู่ในโปรแกรม MT4 อยู่แล้วนะจะเป็นตัว indicator ที่ให้มาอยู่แล้วในทุกแทบจะทุกแพลตฟอร์มนะครับ วิธีการใช้นะครับก็คือให้เราใส่ค่าเข้าไปเลยนะครับ โดยที่เราจะต้องตั้งค่านะครับที่มันจะเป็นการตั้งค่าว่าใน time frame นั้นๆนะครับ เราต้องการจะย้อนหลังไปนะครับ กี่แท่งเทียน ยกตัวอย่างเช่น สมมติถ้าเราเปิด time frame day time frame day ก็คือแปลว่า 1 แท่งเทียนคือ 1 วันถูกไหมฮะใส่ค่า นะครับใส่ค่า ATR แปลว่าเรากำลังหาค่าเฉลี่ยนะครับ การเคลื่อนที่ต่อวัน เพราะเราเป็นแท่ง day นะฮะ ต่อวัน ย้อนหลัง 50 วันนั่นเองนะครับ แปลว่าใน 50 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่เฉลี่ยต่อวันเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงนี้ควรแล้วแต่ช่วงเพราะว่าอย่างตอนนี้ค่าความผันผวนเนื่องจากมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นใช่ไหมแปลว่าทุกสินค้าค่าความผันผวนมันเปลี่ยนแปลงหมด ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ค่าความผันผวนที่อยู่ในช่วงเหตุการณ์เนี้ยก็ควรจะใช้ประมาณสัก 50 ไม่เกิน100 วัน เราไม่สามารถใช้ค่าความผันผวน100 หรือ 200 ได้แล้วเพราะมันจะเพี้ยนจากช่วงนี้ คือมันต้องดูเหตุการณ์ณปัจจุบันด้วย ก็คือส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณไม่เกิน 100 วัน ถ้าเป็นแท่งวันนะ แต่ถ้าบางคนเล่นสั้นจริงๆ สมมติว่าเล่นแค่ time frame 1 ชั่วโมง ฉะนั้นเขาก็ต้องใส่ค่าความผันผวนที่แตกต่างจากนี้ไปแปลว่าสมมติถ้าเขาเล่น time frame 1 ชั่วโมง เขาใส่ค่า 50 แปลว่าเขากำลังย้อนหลัง 50 ชั่วโมง วันหนึ่ง24 ชั่วโมง 50 ชั่วโมงก็คือ 2 วัน ก็เหมือนเขาหาค่าความผันผวนย้อนหลัง 2 วันใน time frame 1 ชั่วโมง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเล่น time frame ไหน